โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน การ ทำ tech Rush skill 3นะครับ หรือว่า Rush S3 นะครับ หรือ cancel skill 3 นะครับ ก็คือ โจมตีลมสามารถกด skill 3 ได้ครับ อ้าว ถามว่ามันมีดียังไง มันแตกต่างยังไงกับการตีลมแล้วกด skill อื่น ก็คือ มันกดได้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ skill 1ให้ดูนะ เนี่ย skill 2ให้ด้วย ไม่ออกนะฮะ ต้องตีโดนก่อน แต่กลับกันตีลม skill 3ได้เลยครับ ไม่ต้องชาร์จ cancel ด้วยซ้ำนะฮะ ก็จะทำได้เฉพาะแค่สี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ สี่เหลี่ยมเท่านั้น หรือ rush นะครับ U rush N U rush D rush ไม่ได้นะครับ ตีหนักก็ไม่ได้ทำไม่ได้นะครับ ตีบนU rush คือตีบน D rush คือตีล่างนะครับ N rush คือตีปกติเนาะ ได้เลยครับ แต่ว่าตีครั้งเดียว รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้นะ ตีครั้งเดียวกับครั้งสุดท้ายจะทำไม่ได้นะครับ ไม่ได้เหมือนการ cancel จับเลย หรือ vanish แล้วก็พ่น skill ได้เลยนะครับ ทำได้ทุกตัวครับ confirm ครับ ทุกตัวเลย ได้เหมือนกัน อ่ะผมกด skill แรกให้ดูอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ เห็นไหมครับ ไม่ออก ได้เลย เห็นไหม ทำได้ทุกตัวครับ คิชิโร่ก็ทำได้ เห็นไหม กูตีล่อเขาเนี่ย ทำท่าไปตีลม หมับเข้าให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือมันท่ามันเอาไว้ล่อแหละครับ สมมุติว่าคุณจับได้ คุณเข้าไปใกล้ สมมุติว่าเขาใช้ step ได้อย่างงี้นะครับ อะไรประมาณนี้แหละ หรือว่าเล่น เซลล์ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ตีไม่โดนเนี่ย สมมุติว่าจับแล้วเราเข้าไปตีไม่โดน แต่เขารู้เรารู้ว่าเขาจะตีส่วนเงี้ย ระเบิดรอเลยฮะ อะไรแบบเนี้ย อะไรแบบนี้นะ มันเอาไว้ล่อนะครับ ปัจจัยของมัน สมมุติว่าติดตัวขาวอยู่อย่างเงี้ย นี่ฮะ อ๋อ เดี๋ยว นี่ไหม เนี่ยพอเราเดาจังหวะลุกเข้าได้เนี่ย ง่ายเลย เห็นไหมฮะ เป็นต้นนะครับ คือเอาไว้ล่อแหละ ปัจจัยของมัน ข้อดีของมันนะฮะ เป็นหลักเลย การเอาไว้ล่อ แต่บางตัวก็ต้องดีดูให้ดีด้วยนะครับ บางตัวนี่เสียเฟรมหนักเลย ไม่ไหวนะฮะ เสียเฟรมก็คือแบบว่าพ่น skill ไปแล้วเขากันได้ไงแล้วเขาสวนได้นะครับ เจ็บหนักเหมือนกัน ก็ต้องดูด้วยนะครับ skill 3เราดีแค่ไหน มีปัจจัยพอหรือเปล่าให้กดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมฮะ